ได้ยินเพลงนี้ไม่ได้ครับ
โชคดีนะพี่
ได้ยินแล้วมันขึ้น
ไปแล้วนำไปแล้ว
มีคนมาช่วยแล้ว
นำมาแล้วเหรอ
ใช่
แล้วไอ้นะกูไปไหนวะเนี่ย
เห็นร่างการดา ตาผัวหล่น
เมียมึงตายได้เลย
รูปร่างของเมียหน้ามน
แช่งกูอย่างเดียว
ใหญ่โตจนล้น มากลาย
แต่งเพลงอำเมีย
เธอใหญ่ จริงๆเพราะเมียผมกินบะไล
แหมเข้าใจ
กินตลอดกินจนวอดวายปวดหัวจะตายเมียไม่หยุดกิน ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะมา
ร้องเพลงเดียวได้นอนนอกบ้าน
อาจารย์เนาให้สิบคะแนน
เฮ้ย อาจารย์เอามา
อาจารย์เนา
อาจารย์เราสวัสดี
ต้องเนาข้างตัวแล้วนั่นนะ
โอ้โหหัวเราะทีเพิ่ม
ลูกเป็นคนอารมณ์ดี
ฮะ เราต้องแหมลูกต้องยิ้มตลอด
เออ
เราเนี่ยเนี่ยหัวเราะ
ลูกนะยิ้มแต่แม่นะเครียดนะดูเลย ไม่รู้เครียดเรื่อง
เราต้องล่าเริงไว้เราอย่าไม่เอาหน้าบูดหน้าเบี้ยไม่ดี ไอ้ยาไอ้ยาอะไรเนี่ย อะไรอะ
ไอ้
หาหมวยเอาเข้าแล้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อันนั้นไม่ยอมนะไอ้อะนะ
ไม่ยอมมันจะท้องเหรอ ต้องยอมสิวะ
อันนั้นมันไม่ทางแล้วอ่ะ
อ๋อเอาคนละเรื่องกันเหรอ
ทำไมไม่ย้ายไปจังไรได้
ไม่ใช่มันต้องอย่างไอ้ไม่ยอมไง
อ่า
ไอ้
นะ เฮ้ย
เฮียเฮีย
อะไรหรืออะไรหรือ
ไอ้ไหน ไอ้ไหนที่ว่ามันง่อยมันมันง่อยแล้วมันเดินเงี้ย
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นายอ่ะ
ใช่เลี้ยวอ่ะ
ไอ้ย่ามันทำอะไรอ่ะ
มันจับตัวหนังมาแล้วมันจะให้หนังอ่ะมันจะให้หนังมันเป็นอะไรกัน ใจ
อืมหมวยหมวยหมวยเบาเบาเผาๆมั่งดัดจริตนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ
เออ เล่น
ไอ้ไหนอะนะมันจะให้หนังกันได้แจ๊กจังอ่ะ
บิด ว่า
ไอ้ย่า
ยอมไม่ไล่เลยอ่ะ
มันพูดจริงๆอ่ะ
มันจะจับเราสองคนอะแจ๊กจังอ่ะแจ๊กแจ๊กจังอ่ะ
ไอ้นาย
มันจับแจ๊กจัง
เอาวะ ไป
แยกกัน
แยกก็แยกกัน
เฮ้ย
แยกแยกกันไงแยกดูก่อนนะ
อ๋อแยกกันอยู่ก่อน
เราต้องทำงานทำการบ้าง
ไม่ไล่อ่ะหนันยอมไม่ไล่อ่ะหนันรักนักคงเลียวอ่ะ
ยอมไม่ได้เหมือนกันมันทำแบบนี้มันหยามพี่นะ
น่าไปฆ่ามันให้ตายไปเลย
หมวยรอนี่ เดี๋ยวนะจะไปฆ่ามันแล้วตัดหัวมาให้ดู
ได้เลย จะรอนะไอเหียนะ
เฮียไปก่อน
พวกลีนะไอ
หรือรออยู่นี่นะ
ไล่เลย
แล้วไม่ต้องโทรตามอัว เดี๋ยวอัวโทรกลับมาเอง เออ จุกกี้ หลงปัน
โชคดีนะ
หลงเหล่า
โชคดี
หลงลอยถอยถอยถอย สีปัดเงา
มึงก็หลงไปที่อื่นตลอดอ่ะ
ลิงชิงหวี
แม่
ชิงชิงเฮา
นี่ต่อหน้าต่อตากูนะ
เฮาเฮาเฮา เฮาเฮา
ห้องห้อง
โอ้ลูกกูจะเป็นตัวอะไรวะ อย่าหองสิอย่าหอง
รีบ รีบไปได้แล้วอ่ะ
ไอ้ก่อนเออ
ไอเฮียก่อนหางจะยาวกว่านี้ รีบไปนะ
มันรู้ว่าแกวิ่งตามไม่ทัน เล่นใหญ่เลย
ไปก่อนโชคดี
สุขลีนะ
แกก็จะบิดมากประเดี๋ยวลกพันคอ
ไปแล้วอ่ะ
เออนั่งนั่ง
ตายแน่นายตายแน่
อ้าวก็ยังไง
โอ้ย